Plus tard, Pop trop des petits pois. Ça a l'air bon. Oh, regardez, je suis devenu tout vert, comme toi, la petite grenouille. Hop, hop, hop. Maintenant, il fait tout gris et Lily danse sous la pluie. Waouh! Un arc-en-ciel. J'aimerais bien avoir toutes ces couleurs. Dans l'arc-en-ciel, il y a du orange comme les oranges et du violet comme les raisins. Je les mange. C'est rigolo. Je suis devenu tout rayé, orange et violet. Aujourd'hui, Lily, je vais manger de toutes les couleurs, du jaune, du vert, de l'orange, du rouge, du rose, du bleu, du marron. Bon appétit, Pop! Et voilà! Pop est devenu un magnifique petit dinosaure.
ມາ ມື້ນີ້ມາເຈີກັບສາວຕິກຊ່ອງສະໃພ້ຝຣັ່ງເສດອີກແລ້ວ. ສາວຕິກຊິມາຊວນທຸກຄົນກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນ, ຊິມາເວົ້າເລື່ອງອາຫານເຊົ້າຢູ່ປະເທດຝຣັ່ງເສດ ແລ້ວກໍຊິມາເວົ້າເລື່ອງການລ້ຽງລູກສະໄຕລາວກັບສະໄຕຝຣັ່ງ ແລ້ວເຄີຍມີບັນຫາກັນບໍ່ ວ່າຊັ້ນຊະ. ເອົ້າ ກ່ອນຊິເວົ້າກໍໄປກິນເຂົ້າເຊົ້າກ່ອນ. ມື້ນີ້ສາວຕິກ ແມ່ຍ່າຊື້ມາໃຫ້ ເພາະວ່າເປັນ ສາວຕິກມັກອັນນີ້ລະ ມັກມາກາລອງ ອະຊິ ມາກາຂອງ ມາກາຂອງ. ຕ້ອງເວົ້າໃຫ້ມັນຖືກພາສາ. ກະຕິຊາເບເບ້ ໄດ້ຍິນບໍ່ສຽງລູກຂ້ອຍ? ອາຍຸ 8 ເດືອນແລ້ວ ສຽງດັງຕອນນີ້ລະ. ເພາະວ່າອັນເຫັນແມ່ເວົ້າວິດີໂອ ແມ່ເວົ້າສຽງດັງ ລູກກໍສຽງດັງນຳ ຈັ່ງຊີ້ນະ ໜ້າຈະເປັນປະມານນັ້ນ. ຄືເຄວິນເວົ້າ ອີຫຍັງ ໝາບໍ່ໄດ້ເກີດແມວ ວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ສາວຕິກມັກແຕ່ອັນນີ້ແຫຼະ ມັນແຊບ ລົດ original ບໍ ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນ ແຊບ. ສີເລັບກໍບໍ່ມີເວລາທາລະ ຢ່າແຫຼະ ບໍ່ສົນລະ <laughs> ຄ້ານ.
เมื่อใดที่สาวติ๊กอารมณ์ดีแล้วจึงได้ทาเล็บทาหยังอารมณ์ดีแล้วก็ต้องมีเวลานำเนาะเลี้ยงลูกน้อย กินอันนี้แล้วก็ กินกับอย่างแบบบ้านเฮาเอิ้นโอวัลตินสาวติ๊กเป็นคนบ่กินกาแฟ ขนาดเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหารกาแฟสาวติ๊กก็บ่กินกาแฟ กินแล้วมันเมา <laughs> คนกินกาแฟถ้ามันตื่นถ้ามีแห้งแต่สาวติ๊กกินแล้วเมาแล้ว บ่คือคนอื่นซุมื้อนี้แห้งหายเควินแล้วมักซื้อหยัง น้ำมักน้ำแอปเปิ้ลแล้วมีแอลกอฮอล์ 2% น่ะมากินสาวติ๊กกินเท่าใดแล้วก็เมามึนๆตลอด แต่มันแซ่บสาวติ๊กมักแต่ว่า มีแอลกอฮอล์ 2% ก็คือว่าแล้วสาวติ๊กบ่ได้กิน เบียร์มา 6-7 ปีละ 6-7 ปีแล้ว อยู่กับเควินมาก็6 ปีแล้ว ก็บ่ได้กินเบียร์แม่นละประมาณ 6-7 ปีบ่ได้กินเบียร์ แล้วซุมื้อได้กินอย่างน้อยหนึ่งก็เมา แซ่บ เวลากลับลาวอ่ะสิ่งทำอิที่สิเอาไปยามพ่อแม่เอาไปตอนพ่อแม่ก็สิเป็นมักกะลอง มาสิมาเว้าสู่ฟังเรื่องอาหารเช้าคนฝรั่งเศส ก็คือปกติคนฝรั่งเศสเขาจะสิมากินหวานแต่เช้าเนาะแบบเควินอ่ะสิตอนเช้าเรากินกาแฟกับโคซองกินหวานมักกินหวานซะบางมื้อกินนูเทลลากับข้าวจี่แล้วขนมปัง กินหวานแล้วบัดนี้เรา ตอนเช้าติ๊กอันมานลูกละเควินละงงแม่ย่าก็งง ตอนสาวติ๊กมานลูกแล้วแม่นแล้วต้องบำรุงแม่นบ่สาวติ๊กแล้วแบบสาวติ๊กมีกฎของตัวเองแล้วบังคับตัวเองขนาดบ่ยากก็ต้องบังคับตัวเองน่ะสาวติ๊กเคยอ่าน Google เขาจะว่าบ่ให้กินไข่หลายยันลูกสิแพ้บ่ให้กินนมหลายยันลูกสิแพ้แต่สาวติ๊กบ่ได้สนใจสาวติ๊กบ่ได้ติดตามบ่ได้ อิหยัง บ่ได้ฟัง Google ว่าซั่นจ้ะ สาวติ๊กก็กินกับสาวติ๊ก ฮู้ว่าร่างกายของเราต้องการเท่าใดสินี่ แล้วตอนสาวติ๊กมันลูกอันมันลูกชายแล้วสาวมันลูกชายลูกสาวก็ยากคือว่าสาวติ๊กมีอันกฎของตัวเองต้องกินไข่อย่างน้อยมื้อละ2หน่วยแล้ววันนี้ทุกๆเช้าแล้วสาวติ๊กเควินตื่นก่อนแล้วสาวติ๊กละสิบอกว่าต้มไข่ให้ค่อยแด่สาวติ๊กมากินไข่ต้มในมื้อละ2หน่วยหรือว่าบางมื้อก็เปลี่ยนเป็นไข่ดาวจังซี่นะ ไข่ดาวหรือว่าอันไข่ทอดนี่ก็เปลี่ยนแต่ว่ามื้อนึงบ่ต่ำสุดละต้องกินให้มันได้2หน่วยอะสินะ แล้วบัดนี้ล่ะอันเควินละบ่เข้าใจเป็นหยังจะต้องกินไข่ทุกมื้อทุกมื้อ Qu'est-ce qui bébé เป็นหยังจะต้องกินไข่ทุกมื้อทุกมื้อเควินว่า สาวติ๊กก็บ่ฮู้สิเว้าจังได๋สาวติ๊กก็ว่าพอลูก <laughs> พอลูก หยังก็เพาะลูกเพาะลูกล่ะเควินก็บ่ได้เว้าหยังเควินล่ะ ก็โอเคเควินเราก็บ่ได้มีปัญหาหยังกินหยังก็กิน ข้าวเช้าสาวติ๊กตอนมันลูกว่าซั่นซะก็คือปกติอยู่เฮือนของสาวติ๊กสาวติ๊กสิกินทำอิฐมัน ต้องกินไข่ก่อนกินไข่ต้ม2หน่วยแล้วต่อมาสาวติ๊กสิมักกินอัน โทสแผ่นโทสเอาไปอันใส่ oven ล่ะ เอาไปอบนั่นก็มาทาแยมกับ butter แล้วก็กินแล้วบัดนี้เทื่อที่สามก็เป็น <laughs> กินครั้งที่สามก็เป็นอันอย่างบางที่ก็แม่นอันมักเลนจังซี่นะมักเลนแล้วเทื่อที่สี่ก็คือมักไหมสติ๊กกินแบบนี้ทุกมื้อได้ตอนนั้นต่อมันลูกต้องมีสี่อย่างมีสี่เทื่อตลอดแต่ว่า ขาดบ่ได้ก็คือไข่ <laughs> ไข่กับอันโปรตีนนะโปรตีนขาดบ่ได้ก็คือโปรตีนกับมักไม้ขาดบ่ได้ที่สุด ก็คือมื้อใดขี้คร้านแต่ก็ต้องกินคร้านตื่นแต่ก็ต้องตื่นมากินนะสินะตอนสติกมันลูกสติกเฮ็ดว่าเด้อสติกเป็นคนแบบเบิ่งเป็นคนคือบ่สนใจหยังแต่ป้าตอนสติกมันลูก สติกนะครับบ่ได้มีไผคือสติกแน่นอนบ่ได้เสียงดังกาย ถ้าเพิ่นอยู่รถคนเดียว ยังบ่ได้เกาผมเทื่อมื้อนี้เกาผมก็บ่ยังยากนะ ผมกับดิชามีแต่ทางหน้าคือแม่ผมน้อยโนตุชปาของแม่มา อะไรกับดิชาสิกินโยเกิร์ตก็หั่นแหละก็คือว่าหั่นแหละอีหยัง แล้วบัดนี้แล้วไปบ้านแม่ย่าไปบ้านแม่ย่าแล้วสติกอะคือเกาคือว่าสติกก็ตื่นแบบ10โมง9โมง10โมงพุ่นแหละเควินเราก็ตื่นทุกเช้าเนี่ยตื่นต้องมากินกาแฟแล้ว ตื่นเช้าว่าซั่นตื่นเช้ากว่าสาวติ๊กว่าซั่นแล้วบัดนี้แล้วสาวติ๊กแล้วบอกอันเควินต้มไข่ฮะ แล้วแม่ย่าก็ตกใจอ้าวแม่ยังกินไข่ แม่ย่าเว้าให้ฟังว่าอันตอนค่อยมันลูกแล้วค่อยกินแต่นมกับมักไม้สิตอนเช้าว่าซั่น เพราะว่าสาวติ๊กแล้วต้องมีอันหนึ่งคือไข่กินไข่แล้วก็ต้องกินแป้งมันบ่ต้องกินแป้งบางมื้อสาวติ๊กก็กินข้าวได้บางมื้อสาวติ๊กก็เปลี่ยนเป็นขนมปังแล้วบางรอนมักเล่นก็คาดบ่ได้บ่แม่นมักเล่นกับสลัดอะสิเปลี่ยนกันทุกมื้อแล้วก็มักใหม่กันทุกมื้อนั่นแหละ สาวติ๊กเชื่อได้คนที่มันลูกนี่ถ้าเฮากินดีเฮากินดีเฮาบำรุงต้องมันลูกคนดีเพราะว่าลูกชายของสาวติ๊กล่ะขนาดเกิดก่อนกำหนดล่ะบ่เคยป่วยบ่เคยไข้หยังบ่เคยป่วยบ่เคยป่วยหยังแท้ๆบ่เคยไข้ สติ๊กจื้อได้ไข้เทื่อนึงตอนอัน วัคซีน9เดือนว่าซั่นซะเป็นตุ่มแล้วก็เป็นตุ่มประมาณคืนเดียวแล้วก็ดีหลังจากนั้นแล้วก็บ่เป็นจักเทื่อแล้วก็นี่ไปโรงเรียนนี่เป็นหวัดกลับมาเห็นบ่ นั่นแหละตอนมันลูกแล้วบำรุงทำบำรุงแล้ววันนี้หลังจากมีลูกมา ลูกคนทำอิฐว่าซั่นนะหลังจากมีลูกชาย ลูกชายมาแล้ววันนี้เรื่องอาหารการกินลูกชายนี่ ผิดเถียงกันอีกผิดเถียงกันอีก เพราะว่าเควินเราบ่เข้าใจเป็นหยังต้องหากินไข่เป็นหยังต้องหากินนั้น แล้วอันสติกก็เว้าสติกก็มักว่าเบิ่งค่อยกับเจ้าด้วยสินะเบิ่งค่อยกับเจ้าเพราะว่าเควินเราแบบเจ็บออดๆแอดๆตลอดนะสติกบ่ได้เป็นหยังสติกก็เบิ่งเจ้ากับค่อยดูเห็นบ่การกินกันอยู่บ่คือกันก็ย้อนแนวนั้นแหละสิเพราะว่าบ่สนใจฝรั่งแล้วเขาบ่สนใจกินหยังกินแต่หวานตอนเช้ามันบ่ดีสติกก็เว้าหายกันมื้อนึงหายกันเทื่อนึงบัดนี้อาหารเช้าให้ลูกชายสติกแล้วอยากอัน ຢາກໃຫ້ມີກິນໄຂ່ຊີ້ນະ ກິນໄຂ່ເຂົ້າເຊົ້ານະ ໃຫ້ມັນກິນແບບມີໂປຣຕີນ ແບບສາວຕິກຢາກບຳລຸງອັນຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຊີ້ນະ ກໍຢາກໃຫ້ກິນດີ ກິນດີ ຢາກໃຫ້ຮ່າງກາຍລາວມີອັນພູມຕ້ານທານດີ ກິນດີຊີ້ນະ ແລ້ວກໍຈະບໍ່ເປັນຫຍັງ. ແລ້ວເຄວິນກໍວ່າ ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ. ຂ້ອຍເຫັນອັນລາວ ສາວຕິກກໍເວົ້າເຫດຜົນຮ້ອຍແປດມາ ເອົາຕົວຢ່າງເຄວິນກັບສາວຕິກມານັ້ນກັນວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ແຕກຕ່າງກັນຈັ່ງໃດ ເພາະວ່າເຄວິນໄດ້ໄປໂຮງໝໍຕະຫຼອດ ສາວຕິກບໍ່ເຄີຍໄດ້ໄປໂຮງໝໍຊີ້ແນ່. ເຄວິນວ່າ ໂອເຄ ໂອເຄ ຂ້ອຍເຫັນດີກັບເຈົ້າ ອໍ ແມ່ນໆ ເຈົ້າຖືກກໍຖືກ. ແລ້ວບັດນັ້ນລາວກໍ ໂອເຄ ສາວຕິກກໍ ບາງມື້ລະກະນີ້ຕື່ນມາ ສາວຕິກກໍຫາກິນໄຂ່ ຫາກິນໄຂ່ ຫາກິນຫຍັງຊີ້ນະ. ເຄວິນເວົ້າຊີ້ເດ້ ໂອ້ຍ ລາວເປັນຝຣັ່ງ ບໍ່ລືມວ່າລາວເປັນຝຣັ່ງຄືກັນນະຊີ້ນະ ເຄວິນເວົ້າຊີ້. ແລ້ວສາວຕິກວ່າ ບໍ່ລືມວ່າລາວເປັນຄົນລາວຄືກັນ. ແລ້ວສາວຕິກວ່າ ບໍ່ແມ່ນວ່າຝຣັ່ງ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເປັນຝຣັ່ງຫຼືຄົນລາວ ແຕ່ວ່າອັນຮ່າງກາຍລະຕ້ອງມາກ່ອນລະ ສຸຂະພາບຕ້ອງມາກ່ອນ ສາວຕິກເວົ້າຊີ້ແນ່. ຫັ້ນແຫຼະ ລາວກໍແລ້ວກັນໄປ ມື້ນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງກັນຫຼາຍ ແຕ່ກໍແບບຕັ້ງແຕ່ນັ້ນມາກໍອ້ອແອລະ ກ່ຽວກັບອາຫານເຊົ້າແກນີ້ ອາຫານເຊົ້າລູກຊາຍ. ແຕ່ສາວຕິກກໍບໍ່ໄດ້ຟັງດອກ ສາວຕິກບໍ່ໄດ້ຟັງ ສາວຕິກກໍເຮັດແບບຟັງແດ່ບໍ່ຟັງແດ່ຊີ້ນະ ແບບຕ້ອງເອົາຂອງເຂົາແດ່ຂອງເຮົາແດ່ຊີ້. ບາງມື້ຖ້າສາວຕິກມີເວລາ ສາວຕິກກໍຕື່ນມາເຮັດໄຂ່ກັບແຜ່ນໂທສໃຫ້ລູກກິນຊີ້ນະ. ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍລູກຊາຍສາວຕິກລະກິນເຂົ້າຍາກຍາກ <laughs> ກິນເຂົ້າຍາກກະເບິ່ງ ເບິ່ງ ຫິວ. ໃຊ່ບໍ່? ກິນດີ ກິນໂຢເກີດພີຊ ເປຊນະ ລາເປຊ ກໍດີແຊບມາກ ລາເປຊ ຫັ້ນແຫຼະ. ເບິ່ງ ອ້າປາກ ໂອ້ ໂອ້ ອ້າປາກ ອ້າປາກຖ້າອາຫານ. ມັກ C'est bon quoi. ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ເລື່ອງ ແລ້ວບັດນີ້ເລື່ອງເວົ້າກັບລູກຄືກັນ ເລື່ອງເວົ້າກັບລູກ ເພາະວ່າຢູ່ຝຣັ່ງເສດລະ ປົກກະຕິຫຼັງຈາກເຮົາໝານລູກປະມານ 6 ເດືອນ ຫຼື 6 ເດືອນປາຍຊີ້ແຫຼະ ຊິມີຜູ້ຊ່ຽວຊານ ຊ່ຽວຊານກ່ຽວກັບເດັກ ຫຼືວ່າປະມານນັ້ນລະ ມາແນະນຳວ່າອັນກ່ຽວກັບລູກເຄິ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ ມາແນະນຳວ່າ ໂອເຄ ຕ້ອງເວົ້າຈັ່ງ ເວົ້າຫຍັງ ເວົ້າຫຍັງກັບລູກ ເຂົາເຈົ້າກໍແນະນຳວ່າ ໂອເຄ ແມ່ຕ້ອງເວົ້າພາສາແມ່ ພໍ່ຕ້ອງເວົ້າພາສາພໍ່ຈັ່ງຊີ້ນະ ແບບພາສາທີສາມຢ່າຟ້າວເວົ້າຈັ່ງຊີ້. ກໍຫັ້ນແຫຼະ ຊຸມື້ນີ້ແກນນີກໍຟັງພໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາຝຣັ່ງເສດ ຟັງແມ່ເຂົ້າໃຈພາສາລາວຈັ່ງຊີ້ນະ. ກໍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນກໍຊິເປັນຫັ້ນແຫຼະ ມັນກໍເປັນເລື່ອງທຳມະດາລະ ຮ້າຍກັນທຳມະດາ ຜິດກັນທຳມະດາ ເພາະວ່າທຸກຄົນກໍແບບ ອີຫຍັງ ເຕີບໂຕມາບໍ່ຄືກັນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ສາວຕິກກໍເຕີບໂຕມาแบบคนลาว สาวติ๊กก็แม่นละ ข้าวเช้าแล้วสาวติ๊กก็กินข้าวเหนียวกับซี้นแห้ง กินข้าวเหนียวกับบายแจ่วจั่งซี้นะ แต่เควินละตื่นมากินอัน ตื่นเช้ามากินโยเกิร์ตกินนมจั่งซี้นะ มันก็เลยเวลาเฮามามีลูกนำกันจั่งซี้นะ มันก็ต้องได้ปรับความเข้าใจกันหน่อยหนึ่งหั้นแหละ แต่ว่าสาวติ๊กก็บ่ได้ถิ่มฝรั่งเศส บ่ได้ถิ่มลาว สาวติ๊กพยายามให้มันอยู่เคิ่งกลางที่สุดว่าซั่นซะ แบบตอนนี้ซุมื้อนี้อาหารเช้าของลูกชาย สาวติ๊กก็พยายามเฮ็ด บางมื้อ บางมื้อก็มีไข่จั่งซี้นะ บางมื้อก็หากินแต่โยเกิร์ตกอมปอดนมไปจั่งซี้แล้วก็แล้ว กำลังง่วง มื้อใด ซุมื้อนี้ตั้งแต่อันอ้ายเพิ่นไปโรงเรียนแล้ว บ่ต้องได้ใส่โมงปลุก เพราะว่าน้องเพิ่นสิตื่น 6 โมงเช้ามา ว้า ว้า นะ เป็นอาราม กะติชาเป็นอาราม นั่นแหละ นั่นแหละเนาะ เอาอัน สาวติ๊กอัน <laughs> สาวติ๊กไปเหมาอันอีหยัง เหมามาม่า มาม่ารสผัดไทย แซ่บแซ่บ สำหรับสาวติ๊กนะ แซ่บแท้แซ่บว่า เนี่ย อันก็คือว่าเมืองที่สาวติ๊กอยู่เนี่ย อันเลอแคลร์ กาโฟ หรือว่าเลอแคลร์สิละ อยู่บ่อนสาวติ๊กอยู่มันบ่มี สาวติ๊กไปซอกมันบ่มี แต่ว่ามันมีอยู่อัน อยู่บ้านแม่ย่า มื้อวานนี้แม่ย่าซื้อมาให้เก้า แม่ย่าว่าไปโฮบเอามาหมด เขาเจ้ากาย แม่ย่าโฮบเอามาหมด แม่ย่าเหมามาหมด เหมาอยู่บ่อนอันร้านเขาเจ้าขายมาหมด ว่าซั่นแม่ย่าเว้า ในสาวติ๊กสิเอาให้เบิ่ง แซ่บแซ่บเด้ แซ่บแท้แซ่บว่าแหละสาวติ๊ก แบบแทบสิบ่ได้ปรุงหยังเลย มาสิเอาให้เบิ่ง บ่แม่นมาม่า เป็นยำๆ เห็นบ่ แซ่บแท้แซ่บว่าเนี่ย สาวติ๊กนั่งยันนอนยันแซ่บ สาวติ๊กเห็นนี่สาวติ๊กมักเลย อ่ะ ใหญ่อีกใหญ่ สาวติ๊กบ่ได้ฮู้ราคา เพราะว่าอาทิตย์แล้วอาทิตย์ก่อนละไปนอนอยู่บ้านแม่ย่าละ สาวติ๊กละจ่มให้เควิน ข้อยอยากอาหารลาวละ อยากกินอาหารลาวแล้ว เควินละไปอัน ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วลาวละเห็น แล้วลาวละลองเอามาให้สาวติ๊กลอง มันก็ดีแล้วสาวติ๊กละติดใจ ติดใจแล้วมันคือว่าเควินซื้อมาแต่สองห่อ สาวติ๊กก็กินอยู่บ้านแม่ย่าห่อหนึ่ง แล้วเอามากินอยู่บ้านห่อหนึ่ง สาวติ๊กก็จ่ม โอ้ย เป็นหยังเจ้าบ่ซื้อมาหลายเด้ เป็นหยังเจ้าบ่ซื้อมาหลายเด้ จ่ม นำนั้นละเควินก็เลยโทรบอกแม่ย่าให้ซื้อ แม่ย่าก็เลยเอามาเก้าห่อเมื่อวานนี้ นั่นแหละแม่ย่าเพิ่นมานำ ก็มีขนมอันนี้ แล้วก็เก้าห่อกับชุดนอนชุดหนึ่งว่าซั่น โอ้ย หั่นแหละแซ่บ ไปลองซื้อ บ่ฮู้ว่าอยู่ลาวเฮาไปฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วแหละเนาะ ก็อยู่ลาวเฮาน่าจะฮอดก่อนอยู่พี้ มีก่อนอยู่ต่างประเทศเนาะ แซ่บแซ่บเด้ เป็นแบบรสผัดไทยเลย รสผัดไทยเลย แทบบ่ได้ปรุงหยัง แต่ว่าสาวติ๊กปรุง สาวติ๊กแบบ มันหวาน มันหวาน มันหวานสำหรับสาวติ๊กอะ สาวติ๊กเอามะนาวกับมะเผ็ดห้าวใส่ <sighs> สวรรค์แซ่บ หั่นแหละ เอาไปลองซื้อกินเบิ่งแซ่บๆ ก็คือยำๆ รสผัดไทย ไทยสไตล์ นั่นแหละ แบบนี้แหละ ไปซอกซื้อกันเบิ่ง มันอยู่ตามห้างอันกาโฟ กาโฟ สิแม่น กาโฟ หรือว่าเลอแคลร์ กาโฟ ส่วนหลายมันมีสินค้าแบบมาจากไทยสิ ส่วนหลายเลอแคลร์บ่เห็น เลอแคลร์เห็นแต่มาจากญี่ปุ่น <laughs> เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็เท่านั้นแหละ เบิ่งสาวติ๊กกินอาหารยังบ่แล้ว ส่วนนี้ลูกสาวมากวน สาวติ๊กสิเอาอันลูกไปนอนก็นอนสวย นอนสวย บ่แม่นนอนสวยดอก ตอนนี้หากก็ 9 โมงยัง เพราะว่าเพิ่งตื่นไว แล้วต้องไปนอนไว ว่าซั่นซะ เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย